สวัสดีครับนี่คือรายการ ATP TV วันนี้ ผมก็อยู่กับ OCI อีกแล้ว และผมจะไปทำไฮไลท์นะครับวันนี้
ที่ไหนเนี่ย
เฮ้ยวุฒเพื่อนวันนี้กูจะทำไฮไลท์ มึงไม่ฟังกูเลย
ไอ้ยากูเรียกว่ากระสุนเบิร์ดถือปืนแรกไปยิงบอกแซกเสยวะ
โอ้โห
มึงเหยียบใส่กูยิงดู
รุ่นพี่ในร้านแม่งเสียงโคตรดังเลย ผมเป็นเด็กที่สิงสถิตในร้านเกมอีกแล้วนะครับเสียงอาจจะดังไป มากด้วย
วาย
โอ้ คิดว่ามึงใหญ่มาจากไหนเสียงดังเหรอ
โอ้โหเยี่ยมเมื่อวาน
มา เชียร์ไป โว้ว เฮ้
ไหนยัง
ไปสวัสดี
โอ้ยแย่แม่ง
ทำไมมันไม่ตายตายไฮไลท์หนึ่งเฮ้ยหนึ่งคิวแล้วหนึ่งคิวแล้วจังหวะนี้หนึ่งคิวแล้วหนึ่งคิวแล้ว ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอ้าว
ว่ามันต้องตายแน่นอน
ระเบิดเท้า
รอหน่อยแล้วกัน
อยู่ไหนเนี่ย
อีก10 วิจะเกิดใหม่
ยิงหัวเดี๋ยวได้ดีกว่า โอ้โหไม่ได้โง่เนาะ
เหี้ยกูยิง
ผมลืมตั้งเป็นนี้ด้วย เดี๋ยวทีหลังจะตั้งแล้ว เฮ้ย เหมือนเห็นอะไรสักอย่าง ไหน สับโหเสขยีกูได้ยีก็ได้เยฮะ เฮ้ย
เลสไนอยู่เนี่ย
เหี้ยกูปีก
เดี๋ยว AW Magnum จังหวะนี้ โอ้โห เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว สวัสดีโกคุคุมได้มาทำอะไรเหรอ เย็ดแม่
ขวาของขวาของมันก็เมียนอยู่วะ
ยิงหัวเนี่ย
เดี๋ยวมึงได้วันดีกูอีกรอบแน่ เฮ้ยมันออกทางหน้าบ้าน มันออกทางประตูหน้า นี่ก็เป็นปืนโคโลสิบนะครับ เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆฟาร์มได้นะไม่ใช่ซื้อเอา ระดับไหนแล้วนี่
สอง
เอาเฮ้ยมึงจะหลอยกูทำไมเนี่ยกำลัง
โอ้ยเหี้ย ขาวท้องเลย
แม็กเหลือเท่าไหร่วะเฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่
เหี้ยไม่ปีก
นะโอ้ยมันกันได้ดาวท้องเลย
หาที่ครบที่ใหม่ดีกว่าตรงนี้มันไม่ปลอดภัย วุฒทำไมเครื่องมันลื่นจังอะ หาที่ครบที่ใหม่ดีกว่า ที่ save ดีๆนิดหน่อยเปลี่ยนแม็กดีเลยโอเค
เอาปกติเลย
โอ้ frame rate กู FPS กูเฮ้ยไม่ดี มันไม่ดี
มันเล่นยาก
เลือดจะดีก็ได้นะ
ไวอะไรดีอ่ะ
โอ้โหไม่โดน ไงล้มเลย เดี๋ยว
เอาแค่นี้เอาแค่
ค่ะ โอเคไป
ตายวะแซ่
ตายเหลือ
ปืนโคโลสิบดาบโคโลสิบ เกาะโคโลสิบยังไม่มี อะไรแล้ว อะไร อะไร เอ้ายิงกูไม่ตาย เดี๋ยวปั๊มยาปั๊มยาโอเค
มึงยิงมัน
โอ้สาดไม่โดนเอาโดนสไนร้อยอีกเออเอาเข้าไป มันแหลกอ่ะ มันแหลกชิบหายเลย แจ็คชวนชื่น
อันนึง
เฮ้ย นิ่มจี้เขามั่ว เวิร์ด นายได้ลงเซิร์ฟเดียวเราไม่เวิร์ด เออถ้าลงเซิร์ฟเดียวกันบ้างแคนน่าจะขึ้นแล้ว
มีปืนมีวะ
ฮ่าฮ่าฮ่าท่องคาถา โอ้อ้าว เฮ้ยชิบหาย เอื้อ
เดี๋ยวหาซื้อเกียร์กันเลย
คาถากำลังขึ้นเลย
แล้วแต่โดนยิงด้วยถ้าโดนยิงหัวตายง่าย
เอา
นี่แหละเนี่ยลุงมึงอะไร
ลูกใหม่ลูกใหม่
มึงยิงตายสาม
เออวุดตอนนี้วุดเราโดนเคาะ
ป๊อก
ปักปัก ไหนไอ้นั่นดาบมันแข็งแรงกว่าเราจะไม่สู้
แม่งเอาซิงเคาะกูไอ้เหี้ย
เอาละ
ดอก
จังหวะนี้
เหี้ยแม่งเอาซิง
ยิง ยิงในจิมยิง จำได้ว่า สวัสดีโกคูคุง โหเซคอีโกเดยีก็ดิเออ
เอาผักฟันหัว
โอ้โหมึงดูปรับภาพนี้
ทำไมอ่ะ
เขาต้องใช้เล็กกว่านี้
อ้าวมึงฟังก็
ก็มันเป็นแบบนี้อ่ะก็พันคูณไง กล้องกูพันคูณไอ้สัตว์
เอามา800เลย
โอ้800แมวเหี้ยพาแมงเบอร์ โดนแย่งเครื่องดีๆไปหมดเลยอ่ะ กูต้องใช้คาถาฆ่าคนให้ได้
อะไรยังคนล่าง
เล็ง โอเซคาอีโกดาอีกาดิเยฮาฮาเย็ด10 นัดปิดวิญญาณ10 นัดปิดวิญญาณ มันไม่ปิด เฮ้ยโอเซคาอีโกดาอีกาเยฮา ไอ้เหี้ย โอ้ท่าตาย ช่างสุดยอดอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นผู้หญิงนี่
ตายสัตว์ตายไปดิ
ถ้าเป็นผู้หญิงนี่กูจะไม่ว่าอะไรเลย
โง่จริงเลยเหี้ย
ไอ้สัตว์ ต่อ ไหนดู ไหนดู เฮ้ย ดิเคสสวัสดีดิเคส
เฮ้ยโอ้โหมีแต่ยศโจรเลยแถวนี้
กูหนีดีกว่าเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินจะยิงกูทำไมเรายิงกูไม่ตายหรอกไอ้หำ
โอ้ยกูโดนเบิดแม่งยิงกูที่สองคนเลย
วายสัตว์
เอาละ
โผล่มาสาม
น้ำก็ลงนี่หว่า
ไหนมาดูซิ
ไม่ได้เพื่อนป้า
มาดูซิ
ตายยืนว่ารอบ
เฮ้ยเอ้า อะไรวะเนี่ย
เหี้ยเฮ้ยแรงมาพอระเบิด
แม่งเอ้ยโปรเทคหมด ยังไม่เห็นมันด้วย มันตีนนะเนี่ย มันตีนจริง
อยู่เซิร์ฟอะไรไปหา
ขอตายอีกสักรอบแล้วกัน
บอกไหนวะ
วันนี้อาจจะมาแบบกากๆนะ
ปืนชิบหายเลยไหมอันนี้มันถึงว่าปืนกู
โอ้โหเหี้ย
ผมจะทำคลิปทำไฮไลท์ไปเรื่อยๆแล้วก็แล้วกันนะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์
เอาเก็บก่อน
เอาอะไรเนี่ยโอ้โห
มา
คอมกูนี่กวนตีนนะ โอ้เซคอีกูได้ยีก็ดีเหรอ
เหี้ยเดียว
เปล่าดอกไม่มีอะไรเพื่อน
โอ้โหของกูนะ
เอามาดู
อะไรครับอะไรครับตีครับตีครับตีโอ้สองแล้วสองแล้ว
มันจะมาไม่ไหวหาวิธี
แกไม่ได้ตลอดเลย
โคโลสิบนี่มีสโคปมาให้พร้อมเลยเฮ้ยได้กูโดนไล่เอาเสือปั้นเด็ดๆไม่เป็นไร โอ้กูเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไม่เหี้ย
ลูกเช่สิก็ดีมันมี เดี๋ยว ลบท่านประธานในพิธี ตรงหน้า ระวัง ยังไม่ตาย การชาร์จอย่างรุนแรง
เฉียงวะ เนี่ย
เหี้ยคนเกิด
โอ้แม่งมันเป็นสาย
ตรงนั้นคือจุดที่เดือดที่สุดเลยบอกเลย เข้าไปคมในมาร์เก็ต ดีเหมือนกัน เฮ้ย ฟงพวกกันเหรอ
ไม่เหี้ยแม่ง
โอ้เดี๋ยวโอ้โห ไอ้เหี้ย ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ